ข้อเปรียบเทียบนะครับ พระรอดลำพูนแท้ 1 หน้าตาเม็ดตาจะลึกจะคมนะครับ ตาฝั่งนี้จะยาวฝั่งซ้ายมือเราจะยาวกว่าฝั่งขวามือเรานะครับจมูกจะมีครับปากจะยาวจะบืนยาวครับจากฝั่งซ้ายที่ผมชี้ครับพาดยาวไปถึงโหนกแก้มฝั่งนี้นะครับ แล้วหน้าผากตรงนี้จะต้องเป็นแอ่งยุบลงไปนะครับนี่แอ่งยุบลงไปทุกองค์เลยนะครับต่อมาก็คือต้องมีเส้นแตกนะครับพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่นะครับเส้นแตกตรงนี้นะครับ จากหูพาดมาเรื่อยมาจนออกนี่นะครับต่อมาก็จะมีเส้น น้ำตกนะครับที่ไหลออก ที่แตกออกมานะครับจากข้อศอกข้อมือนะครับจากข้อมือนะครับข้อมือขององค์พระรอดนะครับแล้วก็มาทะลุนี่เป็น2เส้นนะครับ1กับ2นะครับแล้วมาทะลุนี่1กับ2เส้นยังไม่พอมีเส้นที่3แตกออกมาอีกนะครับนี่นะครับแล้วต่อมาตำหนิที่ดูก็คือ อย่าลืมนะครับเส้นเล็กๆบางๆนะครับ เล็กกว่าเส้นได้ครับนี่ ขั้นกลางระหว่างฐานใหญ่ข้างบนนะครับกับฐานเล็กข้างล่างนะครับเส้นเล็กบางวิ่งจากซ้ายออกมาขวาเลยครับนี่ปื๊ดนี่และอย่าลืมนะครับเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ระหว่างสมาธิเพชรนะครับจะเล็กคมมากเลยนะครับ จะ ต้องจำตรงนี้อีกนะครับจะมีเส้นแตก2เส้นนะครับตรงหน้าแข้งซ้ายขององค์พระครับนี่1 2ของปลอมก็มีนะครับแต่ใหญ่เคืองผิดธรรมชาตินะครับ ต่อมารูโพนะครับรูโพที่แน่น คมกริบเลยครับการหดตัวแห้งตัวนะครับและใบหูนะครับหูจะยาวนะครับจากฝั่งซ้ายฝั่งลงมาฝั่งนี้ นี่ครับจะมีเส้นแทงขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้ก็มีเส้นแทงขึ้นมานะครับแหลมคมต่อมาจะมีรอยครูดนะครับรอยครูดระหว่างการแกะออกจากแม่พิมพ์ครับนี่1รอยครูดนะครับที่ผมชี้นะครับนี่ต้องมีนะครับพระรอดลำพูนของเก๊จะไม่มีนะครับที่ผมชี้นะครับ การครูดคือนำพระออกจากแม่พิมพ์นั่นเองตอนกดนะครับกดเสร็จแล้ว งัดพระขึ้นมานะครับนี่ ต้องมีร่องรอยการครูดนะครับนี่รอยครูดเป็นเส้นเลยครับเป็นเส้น3 4 5เส้นนะครับนี่รอยครูดนะครับนี่ฝั่งซ้ายองค์พระนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมีนะครับเนี่ย รอยครูดฝั่งขวาก็มีนะครับบางองค์ไม่มีนะครับแต่ของผมมีหมดเลยครับนี่ รอยครูดที่ผมชี้นะครับ ทุกองค์นะครับเป็นการนำพระออกจากแม่พิมพ์ก็ครูดครูดครูดกับแม่พิมพ์ครับ น่าจะเป็นแม่พิมพ์แบบหยาบในสมัยนั้นครับน่าจะเป็นทำแกะมาจากหินหรือไม้นะครับจึงทำให้มีร่องรอยการครูดนะครับ จำไว้นะครับพระทุกองค์จะต้องมีรอยครูดนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับรอยครูดนี่เป็นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนนะครับนี่ ต่อมาของผมจะเด่นกว่าองค์อื่นที่เขา มีกันนะครับก็คือมีลายนิ้วมือคนสมัยโบราณครับดูจากก้นหอยที่ห่างมากนะครับก้นหอยก็คือลายนิ้วมือนะครับ นี่ครับห่างมากครับและของผมจะพิเศษตรงนี้ก็คือ มีรอยครูดตรงนี้เองนะครับเกิดจากการครูดแต่งพระโดยประมาณนะครับกดแล้วก็คืออาจจะมีเนื้อเกิน ดินมวลสารที่กดเข้าไปเกินก็เลยปาดออกครูดออกนั่นเองครับจำไว้นะครับและต่อมาก่อนจบ คลิปนะครับผมเอาของเก๊หรือของใหม่มาเปรียบเทียบครับตอนแรกเนี่ยองค์นี้ยังไม่ล้างนะครับมีคราบดินปลุกเต็มเลยครับผมล้างน้ำเปล่าออกครับ ปกโพหายหมดเลยครับใบโพครับนะครับฝั่งซ้ายว่าลึกก็มันไม่ใช่ตอนแรกผมเข้าใจเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ต้อหรือพิมพ์ตื้นนะครับแต่พอมาเทียบกับพระรอด พิมพ์ใหญ่ ใหญ่มากเลยผิดธรรมชาติองค์นี้น่าจะเป็นพระเกจิสร้างนะครับและอูมอ้วนด้วยครับอูมอ้วนหนานะครับ นี่นะครับรอยการแกะขึ้นก็ มันยังไม่ได้ครับก็เลยเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าองค์นี้ไม่ใช่พระรอดลำพูนครับ องค์นี้เป็นพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับองค์ทางขวามือแท้นะครับองค์ทางซ้ายเป็นพระเกจิสร้างยุคหลังนะครับนะก็เลยว่าให้ทุกท่านได้เข้ามาดูมาฟังมาวิเคราะห์วิจารณ์ วิจัยช่วยกันเพื่อจะได้นำพระที่ท่านมีหรือในตลาดในสนามพระมาเปรียบเทียบดูมาดูว่าจะเหมือนพระของแท้ไหมถ้าเหมือน บูชาได้สบายใจครับซื้อขายได้สบายใจครับ รับรองชัวร์ครับดูจากองค์ประกอบที่ผมกล่าวไปแล้วนั้นในหลายๆคลิปของเรื่องราวของพระรอดลำพูนขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากช่องฝากกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจทักทายมาข้องใจไม่เข้าใจอะไรถามได้หรือ คิดว่าผมพูดผิดตก ประการใดก็เข้ามาทักมาบอกกล่าวได้นะครับอย่าลืมนะครับพระรอดลำพูนเป็นพระที่มีราคาหลายสิบล้านบาท ฉะนั้น อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะครับพระแท้ก็คือพระแท้จะเอาพระเก๊มาเป็นพระแท้ไม่ได้เปรียบเสมือนองค์นี้นะครับ องค์นี้ซื้อขายกันยังไม่ได้ราคานะครับส่วนองค์นี้ ราคา สวยสมบูรณ์หน้าตาครบนี้น่าจะ100 ล้าน